เดขสองาแล้วเลขกสองไม่ข้ากขมาลัดซื้อน้ำไม่ข้าเข้าไปเมื่อกี่นี่เข้าไปแปดเมื่อสองายหมดเมียได้ฉีกินลูกได้ฉกินเอาลงเอาลงมาสิใจขาดนะเอออมทีให้น้องมเชื่อเนี่บอว่บ่มาสิเป็นปลาเอื่นว่าปลากินหยา ก็ได้ชิประโตพี่น้องสบายดีพี่น้องปองไาชิปโคชุปคนเด้อวันนี้พวกเข้าทีมงานพวกเขากลมาเขามาจะสามโมงพื้นพวกออกแคมสิบเมตรบเมตรบ้านี่เชี่ยวไฟไมนใด้พี่น้องบ้านหึ่งเขาสับมีไกรย่าเนี่ยคนกินข้าวเช้าคนกินข้าวเศ้าอยู่นี่เหรอตลาดน้อยเนี่มาได้ชิปไปโตชิปไฟโต เมฆาเข้าไปเบิดไหลยังไหวเอาไปสองตูนเม็ดของข้าก็ถือมาก็บมาลัยมันไดประมาณสิบยังบันเอาลงบดในรถได้ยังอยู่รถพี่เม็ดของข้าวกระได้ครับพอได้อยู่ได้กินได้แล้วหาอยู่หากินแบบบ้านๆนเนาะพี่น้องเนาะ ໄປໃສໄປໃສ ਵ ่ะຕຶກເບັດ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 ຢູ່ຝາຍອ່າມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຢູ່ຝາຍອ່າງເກັບນ້ຳຫ່ອຍທອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາກັບນ້ຳຫ່ອຍທອດຊົຍກາດ ไอากาดอ่างกันหน้าึ่งทั่วเอา้ากะเด็กสองตอาบันเล้วเล็กสองไม่ข้าก็มาลัดชื่อนะ้ำไม่ข่าเข้าไปเมื่อกีนอ่นี้เข้าไปแปด ายเ<ห>ม,มือซ้อมขายเมือียได้สิกินลูกได้สิกินเอาลงเอาลงมาชีแจขาดนะเออเอาขึ้นมาให้พี่ให้นออกมองอยู่เชื้อนี่ท <c oughs> ุบทุบเป็นปลาเอื่อนปลากินหย่าท <c oughs> างเทปน้ำไฟกระทั่ว ว่าน้ามันลายแล้วมันก็ลุนออกเพื่อนว่าายน้ำลุนเนาะรออกแล้วเออกแล้วเอามารุ่นนกันพี่น้องวันนี้อาจจะเป็นตัวที่สามฮะคอยจะกส้ดมหวอยอะนะใช้ของก่อเน

มาแล้วมาแล้วมาดุดน้ำกันพี่น้องมาดุดน้ำกันคอยกระมวนน้ำล่าคือกันทันแล้วเราดึงมาแล้วดึงมาแล้วพี่นอ้องได้ที่ตัวเงี้ยตัวหน่อยคน,น,นยใด้เลยมาดุดนน้ำกันออพี่นอ้องมาดุดนน้ำกันลูกพี่เขาอิ่วขึ้นมาอะไรตัวม เรมือเบอร์หนึ่งกันแต่กุงกอาหารเอ้ยแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาดุ้นน้ออ้าวอย่าว่าปอยกดแล้วว้ยเมนอะไรอุปกรณ์ครับของับ้านในนะ้นนะตัวนี้เป็นทังทังเหงืงครับเา การปรุงแต่งก็ต้องใส่ไข่น้ำได้เนืออาหารโอ้ยกำลังมาเฮ้ยกระต o องรู้ถึงตัวไหนโอ้โหดูเลยมริงจริงรู้เจ็ดมังเพ็ดอ่ะเอาไหม ก็ฮูพี่น้องเขาเนาะเดี๋ยวเอาแม่เมบสก็บอลลูดเ้องน่อยไปแล้วตุ่มคนทางได้นน่อถึงคนทางถึกหรือห่ามาฮอนี่ก็เสิได้จบสำนีแล้วเนาะงบังกีนนี่ก็เหิรุดตัวหนึ่งพี่น้องเออพอเขาก็ได้ถือว่าเขาได้สองคนแล้วสอง ห้องทองและขอบคุขอบใจพี่น้องป้องไปที่เขคำวังมังมอสมเนื้อขอบใจขอบใจยูทีอ่างเก็บน้ำายหัวถวดเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับทีมนี้บายบายขอบคุขอบใจพี่ๆน้องๆ้องทุกทุกคนทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งไกลทั้งไกลทั้งไกลทางทกลางต่างประเทศบายบาย